อยู่เขาตัดแบบไหนกินอ่ะพี่ถาม
สวัสดีครับทุกคนนะครับพอดี
อ่ะเอาอีกแล้ว
เออเอาไปเลย
เจอบอนด่างนะครับ บอนยังวะ
บอลไทย
บอนกิน
บอนที่เขาให้แกงอ่ะ
บอลไทยด่าง
<laughs> บอนที่เขากินนะครับ มันด่างครับ อยู่ริมคลองครับ
เธอ
จอบแนมมานาน <laughs> เพื่อนเหลือไปเห็นครับ
สี่พันห้า
ด่างจริงๆนะครับเพื่อน
แล้วแต่
แต่ยังกำลังเริ่มด่าง
ๆนี่ครับ ด่างจริงๆเลย
อันนี้มันชื่อบอลอะไร
ด่าง บางคนอาจจะยังไม่ ยังสงสัยมามาดูก้านมันนี่ครับ ด่างลงก้านด้วยนะครับ
เธอมันแพงปานนี้เลยเหรอ เห็นพูดถึงว่ามันเป็นแค่บอนธรรมดาอันนี้ทำไมแพงปานนี้
เนี่ยเห็นไหมครับ ด่างลงก้านเลยครับของแท้ของแท้ โอ้โหไม่เคยเห็นเลยครับ
เนี่ยอันนี้เขาก็ขายได้นะ
อยู่ริมคลองนะครับ
แต่ว่าอันนี้เขาขายไปแล้ว
นะครับ สวยมากนะครับ
ไม่อันนี้มันด่างเยอะไงอันนี้มัน
อันนี้ยังไม่สำรวจนะครับพอดีเห็นต้นเดียว
ใช่ไง ต้องรอดู
นะครับ
อันนั้นอะแยก มันจะด่างไหมอะ
ให้
แล้วเราเอามันขึ้นมาอย่างเงี้ยมันจะงี้เหรอเป็นบอลน้ำอ่ะ
ทุกคนชม แค่นี้ก่อนนะครับ
แล้วก็เลี้ยงมันให้เหมือนบอนอันนี้เฮ้ยเขาเรียก